จำขึ้นใจ Podcast
จำขึ้นใจพึงปฏิบัติอย่างมีคุณธรรม จำขึ้นใจ Podcast สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นำเรื่องของความแตกต่างระหว่างพฤติกรรมทางวินัยกับพฤติกรรมทางจริยธรรมมาฝากทุกคนกันค่ะ และในท้ายรายการเราก็มีกิจกรรมตอบคำถามกันอีกเช่นเดิม ตั้งใจฟังไปพร้อมๆกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ก่อนจะไปสรุปในเรื่องของความต่างระหว่างพฤติกรรมทางวินัยกับพฤติกรรมทางจริยธรรม เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับความหมายของวินัยกันก่อนดีกว่าค่ะ วินัยหรือ discipline คือมาตรฐานทางพฤติกรรมที่ต้องถือปฏิบัติเพื่อผลสัมฤทธิ์ของงาน ซึ่งคำว่าวินัยถ้ารูปแบบของนามธรรมคือเป็นพฤติกรรมที่แสดงออก ส่วนในรูปธรรมคือข้อห้ามและข้อปฏิบัติที่กำหนดไว้ส่วนความหมายของคำว่าจริยธรรม ethics คือมาตรฐานทางพฤติกรรมที่พึงปฏิบัติเพื่อความดีงาม โดยคำว่าจริยธรรมนั้นเป็นนามที่ไม่มีตัวตนที่เป็นข้อห้ามหรือข้อปฏิบัติโดยชัดเจน แต่เมื่อกำหนดให้เป็นรูปธรรม เป็นข้อห้ามหรือข้อปฏิบัติชัดเจน จะเรียกว่าประมวลจริยธรรม ถ้าสังเกตจะเห็นได้ว่าทั้งจริยธรรมและวินัยต่างก็เป็นมาตรฐานทางพฤติกรรมสำหรับถือปฏิบัติของคน แต่จะต่างกันที่จริยธรรมเป็นมาตรฐานที่พึงปฏิบัติ ซึ่งรวมทั้งทางจิตใจและทางการกระทำ ส่วนวินัยเป็นมาตรฐานที่ต้องปฏิบัติในการกระทำ ไม่รวมถึงความรู้สึกนึกคิดทางจิตใจ แต่ถ้ามองในด้านของจุดประสงค์ระหว่างพฤติกรรมทางวินัยและพฤติกรรมทางจริยธรรม ในพฤติกรรมทางจริยธรรมนั้นมีจุดประสงค์เพื่อความดีงาม ซึ่งจะกว้างกว่าพฤติกรรมทางวินัยที่มีจุดประสงค์เพื่อผลสัมฤทธิ์ของงานที่ทำเท่านั้น มาดูกันต่อในเรื่องความแตกต่างในการบังคับใช้และการลงโทษของพฤติกรรมทางวินัยกับทางพฤติกรรมทางจริยธรรมกันบ้างนะคะ ในการบังคับใช้และการลงโทษพฤติกรรมทางวินัยนั้น ถ้าฝ่าฝืนข้อห้ามหรือไม่ปฏิบัติตาม วิธีการลงโทษคือการดำเนินการทางวินัยได้แก่ ภาคทัณฑ์ ตัดเงินเดือน ลดเงินเดือน ปลดออก ไล่ออก ส่วนการฝ่าฝืนจริยธรรมหรือไม่ปฏิบัติตามประมวลจริยธรรมข้าราชการพลเรือนและข้อกำหนดจริยธรรมของส่วนข้าราชการ ให้หัวหน้าส่วนราชการหรือผู้บังคับบัญชาดำเนินการตามมาตรการหรือดำเนินการตามกระบวนการบริหารงานบุคคล เพื่อให้มีการพัฒนาพฤติกรรมของข้าราชการให้ดีขึ้น หน่วยงานต่างๆจึงควรเน้นการพัฒนาพฤติกรรมเจ้าหน้าที่ของรัฐ ทั้งด้านจริยธรรมและวินัย หรือทั้งไม้นวมและไม้แข็ง โดยทั้งการยกตัวอย่างพฤติกรรม การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นว่าพฤติกรรมใดควรทำหรือไม่ควรทำ และหากไม่แน่ใจก็สามารถปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านพฤติกรรมทางจริยธรรมหรือวินัยก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องของความแตกต่างระหว่างพฤติกรรมทางวินัยกับพฤติกรรมทางจริยธรรมค่ะ เรื่องนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านปวีณ ณ นคร อดีตเลขาธิการของสำนักงานกอพอที่ได้ให้ข้อคิดดีๆไว้นะคะ ในช่วงท้ายรายการแบบนี้ก็จะมีกิจกรรมตอบคำถามกันอีกเช่นเคยค่ะ กิจกรรมตอบคำถามลุ้นรับของรางวัล สิบ รางวัล จากสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนค่ะ และกิจกรรมจะสิ้นสุดลงเมื่อได้ผู้โชคดีครบจำนวนของรางวัล หรือเป็นไปตามความเหมาะสมที่ทางสำนักงานกอพเห็นชอบค่ะ ขอให้ทุกคนตั้งใจฟังคำถามไว้ดีๆนะคะ คำถามมีอยู่ว่า จงบอกความแตกต่างระหว่างพฤติกรรมทางวินัยกับพฤติกรรมทางจริยธรรมมาอย่างน้อยหนึ่งข้อ รบกวนฝากทีมแอดมินพิมพ์คำถามทิ้งไว้ที่คอมเมนต์อีกรอบนะคะ และทุกคนสามารถพิมพ์คำตอบไว้ที่คอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะมีพี่ๆทีมงานไปหาผู้โชคดีค่ะ และจะประกาศผลผู้โชคดีที่ Facebook Fanpage จำขึ้นใจ ยังไงก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันเยอะๆนะคะ รอบหน้าจำขึ้นใจ Podcast จะนำสาระความรู้ดีๆเรื่องอะไรมาฝากติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
จำขึ้นใจ Podcast